อ่าเริ่มแล้วนะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูประกรรษวัต ธีรวุฒินะครับ จะมาอธิบายนะครับ ขั้นตอนการกรอกข้อมูลนะครับ เพื่อรับเงิน สองพัน บาทนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ อันนี้สำคัญนะครับอขอเริ่มต้นอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ คือ ตอนนี้โรงเรียนนะครับจะทำ Google Form เสร็จแล้วนะครับ ก็จะส่ง Google Form นะครับไป ยังแต่ละห้องนะครับครูที่ปรึกษาแต่ละห้องนะครับ แล้วก็ครูที่ปรึกษาจะส่ง Google Form ให้นักเรียนกรอกนะครับ ขั้นตอนก็คือให้นักเรียนนะครับ เก็บหลักฐานนะครับ โดยการถ่ายรูปก็ได้นะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะนะครับ นักเรียนอาจจะไม่มีร้านถ่ายเอกสารนะครับ ครูก็ได้อธิบายขั้นตอนวิธีการแนบหลักฐานตัวนี้ไว้คร่าวๆแล้วนะครับทางทางโรงเรียนนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับ ให้นักเรียนอ่ะ แนบนะครับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็หน้าบุ๊กแบงค์นะครับ ตรงนี้นะครับ เน้นย้ำว่าขอเป็นของผู้ปกครองนะครับ ถ้าผู้ปกครองไม่มีนะครับ ก็ ทางโรงเรียนอนุโลมให้เป็นของนักเรียนได้นะครับ แต่คราวนี้นักเรียนต้องเขียนด้วยนะครับ ผู้ปกครองชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ ของเด็กชายอะไรนะครับ ก็เขียนอธิบายไว้นิดนึงด้านล่างนะครับ ส่วนสำเนาถูกต้องตรงนี้ก็เป็น ลงรายชื่อของนักเรียนในกรณีที่ หน้าบุ๊กแบงค์นะครับ เป็นของนักเรียนนะครับ ตรงนี้ก็ลงชื่อเป็นของนักเรียนนะครับ แต่ทางโรงเรียนขอความอนุเคราะห์นะครับ ว่าอยากให้ได้เป็นของผู้ปกครองนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็ครูอธิบายไว้คร่าวๆแล้วนะครับ คราวนี้กลับมานะครับขั้นตอนเนี่ยนะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นนักเรียนนะครับจะต้องกรอกข้อมูลที่ถูกต้องมาให้โรงเรียนนะครับ แล้วโรงเรียนก็จะรวบรวมส่งไปที่เขตพื้นที่การศึกษานะครับ แล้วก็ภายในวันที่ยี่สิบห้า ภายในวันที่ยี่สิบสิงหานะครับ นะครับ ก็คราวนี้ทางรัฐบาลก็จะจัดสรรมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนจะเงินจะเข้าวันไหนก็รอฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ในในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับอ่าคราวนี้กลับมาที่การกรอกข้อมูลนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ นักเรียนสามารถกรอกผ่านมือถือนะครับโน้ตบุ๊กนะครับ หรือ iPad นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ คราวนี้อยากให้นักเรียนอ่านนะครับ อ่านข้อความต่างๆนะครับอ่าอันนี้จะเน้นย้ำเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าผิดพลาดนะครับ นะอาจจะมีการคลาดเคลื่อนก็คือนักเรียนอาจจะไม่ได้รับเงิน สองพัน บาทนะครับ ผู้ปกครองอาจจะไม่ได้รับนะครับ อาจจะได้รับแต่อาจจะได้รับล่าช้าไปอีกนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ อยากให้นักเรียนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ และถูกต้องนะครับอ่า ขอเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนกรอกเลขที่ตัวเองนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ถามครูที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าครูจะยกตัวอย่างนะครับอ่าสมมติว่าเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับ ไม่ต้องเว้นนะครับ ใส่แค่ ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็พอกรอกครบแล้วลองเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าได้เปลี่ยนฟอนต์หรือยังนะครับ อ่า แล้วก็ครบไหมสิบสามตัวไหมครับ นับให้ครบนะครับ อ่าพอครบแล้วก็ไปข้อต่อไปนะครับ อ่า ข้อต่อไปเขาบอกว่าให้กรอกชื่อนะครับ นามสกุลของนักเรียนโดยที่มีคำนำหน้าด้วยนะครับ อ่า ก็กรอกไป นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ เด็กชายนะครับ เราใช้ตัวเต็มนะครับ จะเราจะไม่ใช้ตัวย่อนะครับ นะฮะ เด็กชายประกรรษวัตนะครับ ธีรวุฒินะครับ อ่า เว้นหนึ่งเคาะนะครับ แล้วก็ใส่นามสกุลนะครับ ต่อไปตรงนี้สำคัญมากนะครับ เลขประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือไม่ไม่ใส่ตัวเลขอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ หรือใส่ ตัวอักษรวิเศษอะไรสิ้นนะครับ ก็นักเรียนก็กรอกเข้าไป นะครับ อ่า แล้วก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากรอกได้ถูกต้องไหมนะครับ อันนี้เป็นของผู้ปกครองนะครับ ต่อไปเป็นชื่อ ของผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ต้องมีคำหน้าชื่อด้วยนะครับคำ นำหน้าชื่อนะครับ ก็สมมตินะครับ นายสมชาย สมชาย นามสกุล มีดีนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ ใส่ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ขีดตรงกลางนะครับ แล้วก็ต่อด้วย เจ็ดตัว แล้วก็ทวนนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ครบแล้ว ต่อไปนะครับ ชื่อ ธนาคารนะครับ ธนาคารที่เราจะโอนนะครับ ซึ่งจะต้องตรงนะครับ กับ กับหลักฐานที่แนบมาด้วยนะครับ อ่า สมมติว่า เป็นกรุงศรีอยุธยานะครับ อ่า เลข อันนี้ชื่อ อ่า ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ก็เน้นทางโรงเรียนอยากให้เป็นของผู้ปกครองนะครับ ก็เน้นย้ำ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ อันนี้ก็อนุ อนุโลมเป็นของนักเรียนได้นะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นของผู้ปกครองนะครับ ก็ นายนะครับ สมชาย มีดีนะครับ ชื่อบัญชี เลขที่บัญชีตรงนี้สำคัญนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ใส่แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ นะครับ อ่า แล้วก็ทวนดีๆนะครับเพราะว่าบางธนาคารนะครับอย่างเช่นออมสินเนี่ยจะจะมีสิบสองหลักเลยนะครับมีดังนั้นก็ต้องทวนดีๆนะครับตรงนี้ห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดเนี่ยนักเรียนอาจจะ คาดเคลื่อนไปนะครับอาจจะช้าไปอีกนะครับดังนั้นขอให้ข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับเมื่อครบแล้วทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับเป็นข้อมูลที่สำคัญ นะครับอ่าแล้วก็กดหน้าถัดไปนะครับ ในหน้าถัดไปเนี่ยเป็นการแนบหลักฐานนะครับหลักฐาน อันเนี้ยก็คือทางโรงเรียนขอความอนุเคราะห์เนาะอยากให้เป็นของผู้ปกครองนะครับก็ ครูอัดอัดคลิปไว้หนึ่งคลิปนะครับในการแนบตัวนี้ไว้แล้วนะครับก็ในส่วนที่สองเนี่ยก็คือ อวงเล็บไว้นะครับว่าเป็นของผู้ปกครองนะครับก็ให้นักเรียนแนบนะครับก็ลงชื่อผู้ปกครองนะครับแล้วก็เขียนตรงนี้นะฮะว่า เป็นผู้ปกครองของเด็กชายอะไรนะครับก็เขียนไว้นิดนึงนะครับแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับตัวจริงเนี่ยเอาไว้ตอนเปิดเทอมนะครับหรือสถานการณ์มันปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียกเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าก็แนบไปนะครับแต่ถ้านะครับในกรณีที่ผู้ปกครองไม่มีจริงๆนะครับไม่มี เลขที่บัญชีธนาคารนะครับก็ นักเรียนก็ข้ามหน้านี้ไปนะครับเพราะว่าไปกรอกในส่วนที่สามนะครับอ่าสมมุติว่าอันนี้ อ่าสมมุติก่อนนะครับสมมุติว่าไม่ไม่ไม่ผู้ปกครองไม่มีจริงๆนะครับนักเรียนก็กดถัดไปเลยนะครับก็มากรอกในส่วนที่สามนะครับก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นของนักเรียนละก็เป็นอ่าบัตรประชาชนของนักเรียนนะครับหน้าบุ๊กแบงค์ของนักเรียนแล้วก็ลงชื่อของนักเรียนนะแล้วก็เขียนนิดนึงว่า ผู้ปกครองชื่ออะไรของเด็กชายอะไรนะครับเขียนกำกับไว้นิดนึงด้านล่างนะครับตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็แนบไฟล์มานะครับ แต่อันนี้ขออนุญาตย้อนกลับนะครับอันนี้ เป็นของผู้ปกครองนะครับอ้าวก็เปิดนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์นี่ก็จะง่ายหน่อยนะครับ อ่านี่ก็แนบรูปตามนี้นะครับเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็อัปโหลดนะครับ อ่า เสร็จสิ้นนะครับก็จะขึ้นนะครับแล้วก็นักเรียนก็กดถัดไปนะครับ ทำนักเรียนทำส่วนที่สองแล้วเนี่ยนะครับตอนที่สามนักเรียนไม่ต้องทำเลยนักเรียนก็กดส่งได้เลยครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการกรอกนะครับแล้วก็นักเรียนรอรับเงิน สองพัน บาทนะครับ รอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ ครูขอจบ การอธิบายนะครับขั้นตอนการกรอกนะครับไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ